สวัสดีครับมาพบกับผมเงินครับใน ME AND PARROTS ครับ วันนี้จะมาพูดถึงประเด็นหัวข้อหลักๆกันว่าทำไมไข่แล้วไม่มีเชื้อเกิดจากสาเหตุอะไรบ้าง ถ้ามาพูดถึงนกไข่ไม่มีเชื้อเนี่ยอย่างแรกเลยคุณก็จะโทษตัวผู้เลยถูกไหมครับว่าตัวผู้ไม่มีเชื้อพี่ทำไงก็ไม่มีเชื้อ เพราะฉะนั้นผมต้องเปลี่ยนตัวผู้ อย่างแรกคุณต้องดูก่อนครับว่าการที่ตัวผู้ไข่ไม่มีเชื้อนี่เกิดจากอะไร 1. อาหารโอเคไหมเหมาะสมกับนกสายพันธุ์นี้หรือเปล่าไขมันมากไปไหมไขมันไม่พอไหมหรือว่ามีแต่ทานตะวันอย่างเดียว 1 เรื่องอาหารนะ 2. ตัวผู้เนี่ยไม่สมบูรณ์พร้อมกับตัวเมียไม่สมบูรณ์ด้วยหรือเปล่า ก็จะต้องดูตรงนี้ ประเด็นที่ 3 เกิดจากการที่ตัวผู้ไม่มีเชื้อจริงๆอันเนี้ยโทษไม่ได้น่าจะต้องเปลี่ยนตัวผู้แน่ๆประเด็นต่อมาก็คือขนาดของคอนครับขนาดของคอนทุกคนอาจจะคาดไม่ถึงว่าขนาดของคอนมีผลอะไรบางทีคอนที่มันเล็กไปเนี่ยนะครับคอนที่มันเล็กไปการที่นกเนี่ยจะผสมพันธุ์กันเนี่ยตัวผู้กับตัวเมียมันจับคอนได้ไม่แน่นพอจับคอนได้ไม่แน่นหรือคอนมันเล็กไปเนี่ยทำให้แบบกุกกักกุกกักการ featuring หรือการผสมพันธุ์กันเนี่ยทำให้มันไม่ติดนะครับทำให้มันไม่ติดการขึ้นของนกนะครับการขึ้นของนกการบดของนกหรือว่าการป้ายไปป้ายมาเนี่ยทำให้มันไม่ติดก็มีนะครับคอนใหญ่ไปดีไหมหรือคอนเล็กไปได้ไหมต้องขนาดเท่าไหร่ เอาที่มันกำได้พอดีพอดี พอมันกำได้พอดีพอดีแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้นกเนี่ยมีโอกาสมีเชื้อ บางทีนกบางตัวนะครับชอบคอนที่มันเอียงๆนิดนึงเราต้องปรับไปตามหน้างานเราต้องปรับไปตามหน้างานบางตัวเฮ้ยคอนแบบนี้ไม่ดีเอาเอียงๆนิดนึงนกชอบท่าเอียงๆนะหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันต้องแล้วแต่คู่จริงๆเราต้องปรับตามหน้างานคือปรับทุกอย่างจนกว่าจะได้ไข่ที่มีเชื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารก็ตามเรื่องสภาพแวดล้อมก็ตามการที่นกไข่ไม่มีเชื้ออาจจะเกิดจาก 1. คนเดินไปเดินมานะครับมีสัตว์คอยรบกวนมีหนูบ้างมีงูบ้างมีหมาบ้างมีแมวบ้างมากวนมันตอนที่มันผสมพันธุ์เนี่ยทำให้มันไม่ติดก็ได้ตรงนี้ครับเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากแล้วคนมองข้าม ก็จะเป็นเรื่องขี้เลื่อย ขี้เลื่อยเป็นยังไงขี้เลื่อยเป็นยังไงบางบ้านนะฮะเขาไม่แน่ใจเลยว่า เฮ้ยการที่ฉันจะใส่ขี้เลื่อยเนี่ยต้องใส่หนาๆไหมหรือว่าบางๆถ้าเราใส่ขี้เลื่อยที่หนาพอใส่ขี้เลื่อยที่หนาเสร็จปุ๊บแม่มันฟักไข่ทำให้ไข่มันจมพอไข่มันจมเนี่ยความร้อนเนี่ยอุณหภูมิไปไม่ถึงข้างล่างเหมือนกันนะครับก็เป็นไปได้แล้วทำให้ ตอนที่แม่มันเนี่ยจะกลับไข่พลิกไข่นี่ครับมันทำได้ยาก เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณใส่ขี้เลื่อยเนี่ยคุณต้องใส่พอดีพอดีประมาณสักเท่านี้นะครับ ประมาณผมจะชอบใส่ประมาณเกือบข้อประมาณนี้ครับประมาณเกือบข้อ แล้วถ้าคู่ไหนที่เขาฟักไข่เก่งเขาจะรู้เลยครับว่าเฮ้ยปริมาณเนี้ยมันเยอะไป เขาก็จะเอาไปไว้ที่อื่นนะครับเขาจะทำรังของเขาเอง กัดขี้เลื่อยของเขาเอง อีกประเด็นหนึ่งที่ต่อมาก็ทำให้ไข่ไม่มีเชื้อเหมือนกันก็คือว่าอากาศอุณหภูมิที่มันสวิงเยอะ น่าจะเป็นหน้าหนาว อันนี้ก็ทำให้มีผลเหมือนกัน หรือความชื้นในหน้าฝนก็ทำให้มีผลเหมือนกัน ตัวรังเองเนี่ยถ้ามันมีอะไรที่มันร้อนไปอับไปนะครับแดดลงเต็มๆไม่ใช่ดอดนะแดดลงเต็มๆพอแดดลงเต็มๆเนี่ยอุณหภูมิในรังเนี่ยมันมากกว่าสัก 38อ่ะทำให้ไข่เสียแน่นอน 38 39 มันทำให้ไข่เสียแน่นอน ปัจจัยหลาย ๆ อย่างนะครับ พวกนี้มันมีผลต่อการไข่ที่มีเชื้อของนกแน่นอนนะครับ ท่านใดที่เลี้ยงนกปากขอไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ใดก็ตาม ผมแนะนำนี่เลยมิกออยครับมิกออยมีส่วนผสมของน้ำมันถั่วสกัดเย็น 7 ชนิด พร้อมด้วยแคลเซียมโอเมก้า 369 และวิตามินแร่ธาตุอื่น ๆ อีกมากมาย เรียกว่าครบจบในขวดเดียว เพื่อสุขภาพที่ดีของลูกนกของคุณใช้มิกออยสิครับ ส่วนมากพวกนี้มีผลปัจจัยทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นนกอ้วนไปหรือเปล่า อ้วนไปก็ทำให้ไข่ไม่มีเชื้อ อย่างเช่นตระกูลกาล่า ถ้าไขมันไปจุกที่ก้นมากเกินไป ไปจุกไขมันไปจุกที่ก้นมากเกินไป ก็ทำให้ไข่ไม่มีเชื้อเหมือนกัน บางตัวเนี่ยตัวผู้และตัวเมียเนี่ยเขายังไม่พร้อมที่จะผสมพันธุ์ เราไปแขวนรังให้เขาเร็วเกินไป ตัวเมียอย่างเช่นบูโกเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ย2 ปี บางตัว 2 ปีมันไข่ละ แต่ความพร้อมของมันยังไม่มีทั้งตัวผู้แต่เมีย เราไปเร่งมันไข่มากเกินไป เพราะฉะนั้นการแขวนรังในช่วงอายุที่เหมาะสม ก็เป็นปัจจัยมึงเหมือนกันครับ ที่จะกระตุ้นให้นกไข่ก่อนวัย และทำให้ไข่ไม่มีเชื้อเหมือนกัน ตรงนี้ อีกอย่างหนึ่งนะครับ หลายอย่างเลยไม่ใช่อีกอย่างนึงอีกอย่างนึงอีกอย่างนึงหลายอย่างเลยนะครับ ที่เป็นผลปัจจัยตรงนี้ที่พูดถึงในเรื่องต่อไปก็คือว่าเรื่องวิตามินและแร่ธาตุสำคัญเหมือนกันจำเป็นเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นซิงค์ซีลีเนียม วิตามิน E นะครับพวกนี้จำเป็นเหมือนกันต่อการไข่ของนก ที่กำลังจะสรุปโดยรวมก็คือว่าการที่นกไม่ไข่เกิดจากหลายปัจจัย ตอนที่คุณอยู่หน้ากรงคุณเลี้ยงอยู่ที่หน้างาน คุณต้องวิเคราะห์ปัญหาเหล่านี้แล้วตีโจทย์ให้แตกว่าเกิดจากอะไร เราค่อยๆ ปรับแก้ตามหน้างานนะครับให้มันดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ ถ้าสุดท้ายเราไม่มีเชื้อก็เปลี่ยนตัวผู้ นะครับแค่นั้นก็ไม่ได้หมายความว่าตัวผู้ตัวนี้จะไม่มีเชื้อบางทีเปลี่ยนตัวผู้ไปแล้วตัวผู้ตัวนี้ไปเข้ากับอีกคู่หนึ่งเขาชอบกันเขารักกัน featuring กันเข้าท่าถูกกันทำให้มีเชื้อก็ได้ไม่ได้หมายความว่าตัวนี้ไม่ดีนะครับยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามให้กับผมที่ ME AND PARROTS นะครับขอบคุณครับ